ครับตอนนี้รถช่างเอกเจริญยนต์กำลังถอยเข้าไปใส่ดินนะครับ ถอยลงไปที่บ่อนะครับ หินมีแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับเอาไปถมที่นะครับ ถมงานเหมานะครับ หรือว่า ถมงานเหมาก็ ขึ้นเร็วนะครับ ถ้าถมดินทรายก็ขาดทุนครับคงไม่ไหวนะครับเพราะว่า ดินทรายยุบเยอะนะครับแต่ว่า ดินเศษหินหินผุอย่างเงี้ยมันถมไปมัน เหยียบแล้วมันอยู่เลยครับแข็งครับ ถ้าเป็นดินทรายเหยียบไปมันจะยุบเยอะครับ รอคิวอีก4คันนะครับของพิกุลทองดั้มซิ่งครับ อันนี้ก็205นะครับเดก้า ช่างเอกเจริญยนต์195นะครับ รถเพิ่งจะออกมาปีนี้นะครับซื้อมือ2เข้ามานะสภาพ 70% ครับ ก็พอ ซื้อได้นะครับในราคา 350,000 ครับ รถพิกุลทองใช้มาแล้ว15 ปีนะครับคันนี้ค้ำคูณมากนะครับ ไม่ค่อยได้ซ่อมจุกจิกนะครับรถ ขับมือเดียวนะครับขับเองตลอด รถช่างเอกกำลังจะออกไปแล้วครับ รถช่างเอกวิ่งงานเที่ยวนะครับ ไปเป็น205นะครับ กำลังถอยใส่ดินนะครับ ทีมงานชัยรุ่งเรืองตอนนี้มีรถอยู่10 คันนะครับ ไม่ได้มาร่วมงาน วิ่งงานเหมาอยู่2 คันครับถ้ามาทั้งหมด10 คันครับ แมคโคร2 ตัว ถ้ามาตั้ง10 คันต้องตัก2 ตัวครับ ไม่งั้นตักไม่ทันครับติดคิวยาวเลยครับ วันนี้มา8 คันครับติดคิวทีละ4 คัน แล้วก็ พอได้เที่ยวอยู่มั้งครับ ได้วันละ15-16เที่ยวนะครับ17เที่ยวนะครับต่อคันครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับติดตามคลิปต่อไปของพิกุลทองดั้มซิ่งด้วยนะครับ ครับ